คู่รักชาวต่างชาติคู่นี้ พวกเขาได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะพวกเขาต้องการที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และท่องเที่ยวในประเทศไทย เพื่อที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทย และที่พวกเขาเลือกเดินทางมาที่นี่ เป็นเพราะที่ประเทศไทยนั้นมีเอกลักษณ์และผู้คนก็เป็นมิตร นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเดินทางมาที่นี่ โดยในคลิปนี้พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตาม ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงที่เมืองไทยแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้อยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง นั่นเป็นเพราะพวกเขากำลังจะล่องเรือเดินทางไปเที่ยวกัน พอมานั่งที่เรือแล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่าการขนส่งทางเรือเป็นอีกการขนส่งหนึ่งที่มีราคาที่ถูกมากในประเทศไทย และมันก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ว่าพวกเขาค่อนข้างมีความหลากหลายในการเดินทาง ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้นั่งเรือมาถึงที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง เมื่อขึ้นจากท่าเรือมาแล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันเดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือร้านทัวร์เลิฟเนเวอร์แลนด์ ภรรยาของเขาเธอได้บอกว่าที่เราเลือกมาร้านนี้ เป็นเพราะว่าที่นี่มีหมาไซบีเรียนฮัสกี้และพวกมันก็น่ารักมาก ซึ่งฉันเป็นคนที่รักหมาแบบสุดๆ ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ เมื่อเข้ามาภายในร้านแล้ว พวกเขาก็ได้ไปสั่งเครื่องดื่ม จากนั้นจึงพากันไปเล่นกับหมาไซบีเรียน และก็ได้ถ่ายรูปกับพวกมัน พวกเขาบอกว่าหมาพวกนี้มันน่ารักมากจริงๆ ฉันรักร้านนี้ ต่อมาเมื่อออกมาจากร้านแล้ว พวกเขาก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ และมันก็น่าเสียดายมากด้วย เพราะเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ เรายังรู้สึกว่ายังเล่นกับพวกมันไม่พอเลย หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันไปนั่งเรือเพื่อเดินทางมาที่ตลาดคลองบางหลวง เมื่อมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้พากันขึ้นมาจากเรือ จากนั้นจึงได้พากันไปเดินดูภายในตลาดแห่งนี้ พวกเขาได้บอกว่าที่ตลาดแห่งนี้น่าทึ่งจริงๆ มันมีของขายที่เป็นงานฝีมือมากมาย และบรรยากาศของที่นี่ก็ดูดีมากจริงๆ ต่อมาเมื่อเที่ยวชมภายในตลาดเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันออกมาจากตลาด และได้พากันเดินทางมาต่อเรื่อยๆ จนเดินทางมาถึงที่วัดปากน้ำ เมื่อเข้ามาภายในวัดแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปดูรูปปั้น พระพุทธธรรมกายเทพมงคล พวกเขาบอกว่ารูปปั้นของพระพุทธเจ้าของวัดนี้ เราได้ยินมาว่าเป็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองกรุงเทพ ซึ่งมันเป็นอะไรที่อลังการและก็สวยงามมากๆ จากนั้นนะครับ แฟนสาวของเขาเธอก็ได้ไปซื้อไอศครีมมานั่งกิน ก่อนที่พวกเขาจะพากันเข้าไปในเจดีย์เมื่อเข้ามาดูด้านในแล้ว พวกเขาก็ได้พบกับพระเจดีย์แก้ว พวกเขาบอกว่า เจดีย์แก้วนี้มันดูสวยงามมากจริงๆ แถมจิตรกรรมบนฝาผนังมันก็สวยสุดยอดไปเลย มันทำให้เรารู้สึกสงบมากๆ เมื่อเที่ยวชมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้พากันเดินทางมาที่ไชน่าทาวน์ เมื่อเข้ามาเดินดูภายในไชน่าทาวน์แล้ว พวกเขาก็ได้ไปเดินดูร้านอาหารต่างๆ ภายในไชน่าทาวน์จนมาเจอกับร้านขายปาท่องโก๋ พวกเขาก็เลยได้ตัดสินใจซื้อมาลองกิน พอได้ลองกินแล้ว พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ แล้วมันก็เข้ากันได้ดีกับสังขยาใบเตย มันอร่อยจริงๆ แถมร้านที่เราไปซื้อก็ยังเคยได้รับการการันตีจากผู้ทรงอำนาจของเมืองไทยด้วย ในเวลาต่อมา หลังจากที่เที่ยวชมภายในไชน่าทาวน์เสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันมาที่ท่าเรือแถวแม่น้ำเจ้าพระยา พอเรือมาแล้ว พวกเขาก็ได้นั่งเรือ และก็ได้ล่องเรือไปแถวแม่น้ำเจ้าพระยากันต่อ ต่อมา พวกเขาก็ได้มาอยู่ที่ตึกแห่งหนึ่ง พวกเขาบอกว่าเราได้รับข่าวร้ายมา เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักมาก และเพื่อความปลอดภัย เลยอนุญาตให้พวกเราขึ้นไปได้แค่ชั้น 74 เท่านั้น ซึ่งมันน่าเสียดายมาก เพราะเราตั้งใจอยากจะขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของที่นี่ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยชั้น 74 ก็สูงมากพอ เมื่อขึ้นมาบนชั้น 74 แล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่าวิวข้างบนของที่นี่ถือว่าสวยใช้ได้เลย แต่ติดตรงที่ฝนตกหนักจนมองอะไรแทบไม่เห็นเลย และในท้ายคลิปพวกเขาก็ได้บอกว่า ถึงแม้ว่าการจบทริปในวันนี้ค่อนข้างจะแย่ไปหน่อย แต่เราก็ยังรู้สึกขอบคุณมากที่ได้มีโอกาสเห็นเมืองกรุงเทพจากด้านบน และวันนี้เราก็สนุกมากจริงๆ เราคิดว่าจะต้องเดินทางมาที่ประเทศไทยบ่อยๆซะแล้ว และที่นี่ยังมีอะไรที่เรายังสำรวจไม่ครบเลย เราหวังว่าเราจะได้พบกับอะไรที่มันสุดยอดมากกว่านี้ และเรื่องราวของพวกเขาในวันนี้ก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ